Could be a dream, life could be a dream.
เรื่องย่อละครสะใภ้เจ้าสัว เจ้าสัวเทียน ผู้กุมอำนาจของตระกูลเศรษฐกิจเดชากุล และผู้บริหารไหมทองสยาม ผู้ผลิตผ้าไหมไทยระดับแนวหน้าของประเทศ ประสบความสำเร็จเป็นที่กล่าวขานของผู้คนในแวดวงธุรกิจ มีอาหลิวเป็นภรรยาที่สวยมาก แม้ลูกชายจะโตเป็นหนุ่มหมดแล้วทั้งสี่คน แต่ก็ยังสวยราวกับสาว2,000 ปี สัวเทียนเลือกเรืองลินลูกสาวเพื่อนในวัยหนุ่ม ซึ่งเขาเป็นเจ้าของธุรกิจค่ายหนัง เป็นดาราสาวมากฝีมือมาเป็นภรรยาของไตรเทพ ลูกชายคนรอง ซึ่งเขาไม่อาจปฏิเสธหญิงที่พ่อจัดให้ได้ และหลังจากแต่งงานเรืองรินไม่เคยมีเวลาทำหน้าที่ภรรยาเลย ไตรภูมิลูกชายคนที่สามได้วิชารำมวยไทเก๊กจากเจ้าสัวเทียน ทุกเช้าจะไปที่สวนสาธารณะเพื่อสอนไทเก๊กจนเป็นขวัญใจอาม่าอาซิม เจ้าสัวเทียนเลือกวัลภาลูกสาวเจ้าของธุรกิจอาหารแช่แข็งมาเป็นสะใภ้ที่สาม เมื่อได้สะใภ้ที่ถูกใจทั้งสองคน แต่เจ้าสัวก็ยังไม่พอใจ เพราะไตรภพลูกชายคนโตเป็นคนธรรมะธัมโม ชอบพูดปรัชญาสุภาษิตจีน เพื่อให้ข้อคิดกับคนใกล้ตัวจนทุกคนรำคาญ ไตรภพขอทำงานหนักเพื่อแลกกับการที่ไม่ถูกจับแต่งงาน เจ้าสัวเทียนโกรธมาก สงสัยว่าลูกชายจะเป็นเกย์ อาหลิวจึงแอบไปจ้างซินแสเหวงให้มาทำนายว่า ถ้าไตรภพแต่งงาน ธุรกิจจะระส่ำระสาย แม้เจ้าสัวเทียนจะยอมเชื่อ แต่ก็ไม่ละความพยายามที่จะหาภรรยาให้ไตรภพและปัญหาคาใจ เจ้าสัวคือลูกชายคนเล็ก ไตรวิทย์ที่ไม่ยอมเดินตามเส้นทางที่เจ้าสัวเทียนขีดไว้ ความอยากเป็นตำรวจทำให้เขาวางแผนหลังเรียนจบนิติศาสตร์ ไตรวิทย์แอบไปสอบตำรวจอยู่ในอำเภอเล็กๆ ที่จังหวัดสกลนคร และได้พบกับฟ้าใส สาวอีสานบ้านนาคนสวยแห่งหมู่บ้าน บึงน้ำงาม ลูกของนายมิ่งกับนางทองสร้อยที่เรียนจบด้านเกษตร ฟ้าใสมีคู่หูคือ ไอ้ไม้ ญาติผู้น้องวัยรุ่นจอมกวนที่มาอยู่ช่วยงานบ้าน ไตรวิทย์เกิดความสนใจอยากรู้จักเธอ จึงไม่ยอมเปิดเผยตัวเองว่าเป็นตำรวจ ฟ้าใสกับไม้หลงเชื่อจึงเป็นมิตรกับเขา ฟ้าใสรู้สึกประทับใจและให้ความไว้วางใจในตัวเขา แต่วันหนึ่ง ฟ้าใสก็ต้องหน้าแตก เมื่อรู้ว่าแท้จริงแล้วเขาคือ ร้อยตำรวจโทไตรวิทย์เศรษฐกิจเดชากุล ฟ้าใสจึงรวมหัวกับไอ้ไม้ แก้เผ็ด หาทางกลั่นแกล้งเพื่อความสะใจ ความสนิทสนมระหว่างไตรวิทย์กับฟ้าใสก่อตัวขึ้น ท่ามกลางอุปสรรคคือ ผู้ใหญ่คง พ่อม่ายวัยดึก กับเสี่ยไอ้หนุ่มใหญ่จอมเจ้าชู้ประจำหมู่บ้านที่ต่างหมายปองฟ้าใสอยู่ เทียนให้ชิดชัยตามหาไตรวิทย์จนเจอ และให้อาหลิวมาตาม ไตรวิทย์ตัดสินใจกลับไปบ้าน แต่ก็ได้จ้างฟ้าใสให้แสดงตัวเป็นเมีย เพื่อจะได้มีโอกาสออกมาจากบ้านอีก ฟ้าใสไม่ยอม ไตรวิทย์บอกว่าจะให้เอาเงินไปเรียนต่อปริญญาโท และจะได้เอาไหมไปขายให้กับบริษัทด้วย และตกลงว่าจดทะเบียนกันเฉยๆ ฟ้าใสจึงตกลง ไม้รับปากกับฟ้าใสว่าจะเลี้ยงเจ้านำโชคและเจ้านำชัย ไก่คู่ที่ไตรวิทย์รับมาจากชาวบ้านที่ซาบซึ้งในบุญคุณที่ช่วยเหลือ และจะคอยดูแลดาวเรืองเพื่อนสนิทฟ้าใสที่ต้องอยู่กับพยอมผู้เป็นแม่ตามลำพัง ซึ่งไม้แอบหลงรักดาวเรืองอยู่ ส่วนเจ้าสัวเทียนกังวลว่าก้อนเนื้อเล็กๆเท่าเม็ดถั่วเขียวในสมองที่เคยทำให้เขาปวดศีรษะบ่อยๆ จะกำเริบ เรื่องนี้เจ้าสัวกับอาหลิวสัญญาว่าจะไม่บอกให้ลูกๆรู้ เพราะไม่อยากให้เป็นกังวล เจ้าสัวเทียนรู้ว่าฟ้าใสเป็นแค่ลูกชาวนาธรรมดา จึงหาวิธีปราบสะใภ้ให้ออกไปจากตระกูลโดยเร็วที่สุด เจ้าสัวยอมให้ไตรวิทย์กลับมาแล้วพาเมียมาด้วย เพราะมีแผนจะจับคู่ให้ไตรวิทย์กับออนนิชา หญิงสาวทันสมัย กิริยามารยาทงาม ลูกสาวเจ้าสัวลีและนางเข็มทอง เจ้าของธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อดัง โดยไม่รู้ความจริงว่าธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังถูกเปลี่ยนมือ หากไม่มีใครมาช่วยพยุงฐานะ ไตรวิทย์จับได้ว่าพ่อมีกิ๊ก เจ้าสัวเทียนตกใจ แต่ไตรวิทย์บอกว่าถ้าพ่อไม่เลิกแกล้งฟ้าใสเรื่องนี้จะถึงหูอาหลิว เจ้าสัวเทียนจำต้องยอมรับปากเพื่อเอาตัวรอด เมื่อพ่อแม่ฟ้าใสมาเยี่ยมที่บ้านก็ไม่ได้รับการต้อนรับที่ดีจากเจ้าสัว ไอ้ไม้จึงขออยู่กับฟ้าใสเพื่อช่วยเหลือ ออนนิชามีโอมเป็นคนรักอยู่แล้ว แต่ก็ต้องหงุดหงิดรำคาญใจกับไอ้ไม้ที่คอยป่วนกวนใจเธอทำตัวใกล้ชิดกับไตรวิทย์เกินไป ไตรภพมีโอกาสไปบึงน้ำงาม แต่สิ่งที่ไตรภพให้ความสนใจมากที่สุดคือ ฝีมือการทอผ้าไหมของคนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะลวดลายที่มาจากฝีมือของดาวเรืองที่ไตรภพชื่นชอบเป็นพิเศษ จนไตรภพจ้างเธอให้ไปออกแบบลวดลายผ้าไหม ให้กับไหมทองสยาม พยอมเห็นด้วยให้ไปทำงานกับไตรภพโดยไม่ต้องห่วงสุขภาพตัวเอง เจ้าสัวเทียนปฏิเสธเสียงแข็งที่จะรับดาวเรืองเข้ามาร่วมชายคา แต่เมื่อเห็นฝีมือของดาวเรืองก็ต้องยอมใจอ่อน เจ้าสัวเทียนจึงให้ดาวเรืองเป็นผู้ออกแบบลวดลายผ้าไหมให้กับสินค้าชุดใหม่ ของไหมทองสยามเรืองเมื่ออยู่ในบ้านก็ช่วยฟ้าใสทำงานทุกอย่าง ช่วยปรนนิบัติทุกคนที่อยู่ในบ้าน โดยเฉพาะไตรภพจนอาหลิวก็อดคิดไม่ได้ว่า ดาวเรืองเหมาะที่จะเป็นคู่ชีวิตของไตรภพ เจ้าสัวเทียนเริ่มหลงรักในตัวของฟ้าใส เตรียมให้เธอเข้าไปช่วยงานที่บริษัท เรืองรินยังไม่วายอยากจะกำจัดฟ้าใสด้วยการใส่ร้ายป้ายสีและสร้างสถานการณ์ จนฟ้าใสผิดในสายตาทุกคน จนเธอต้องพ้นจากบ้านเศรษฐกิจเดชากุล แต่สุดท้ายก็พยายามพิสูจน์ความจริงจนได้ แต่เหมือนทุกอย่างจะสายเกินไป เมื่อเธอรู้ว่าอดีตสามีนั้นกำลังตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับเรื่องที่ต้องแต่งงานกับออนิชา ฟ้าใสหนีกลับบ้าน ไตรภพชวนดาวเรืองมางานแต่งงานของไตรวิทย์ ดาวเรืองขอให้ฟ้าใสไปเป็นเพื่อน ขณะที่พิธีแต่งงานกำลังเริ่มขึ้นนั้น แพนเค้กก็เปิดเผยความจริงว่าออนิชาวางแผนจับไตรวิทย์ให้แต่งงานกับเธอ เจ้าสัวเทียนและอาหลิวดีใจเป็นที่สุดที่พวกเขาจะได้มีโอกาสรับฟ้าใสเข้ามาเป็นสะใภ้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อไตรวิทย์ปรับความเข้าใจกับฟ้าใสได้อีกครั้ง พวกเขาจึงสู่ขอฟ้าใสกับไตรวิทย์ เจ้าสัวเทียนและอาหลิวมีความสุขเพิ่มขึ้นอีกเป็นทวีคูณ เมื่อพวกเขามีโอกาสได้ต้อนรับสะใภ้เพิ่มอีกหนึ่งคนเข้าตระกูล นั่นก็คือดาวเรืองที่ยอมใจอ่อนตกลงจะเป็นภรรยาของไตรภพอย่างถูกต้อง ติดตามชมความสนุกของละครสะใภ้เจ้าสัวได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19.00 น.ทางช่อง 3 กด 33 เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 7 เมษายน 2564 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Could be a dream, life could be a dream.